อาจือ อาจืออาจืออ่า level up แล้วครับทุกคน อ้อตีอันเล็กก่อนอันดับแรก อ๋อนี่ไงค้อนเยอะมากๆเลยอ่ะอันนี้ซื้อได้ยังซื้อได้แล้วครับอันนี้หนึ่งร้อยกด buy buy ก็ยังใช้เวลาเหมือนกันนะครับโหทุกคนมาช่วยกันลุมกันหมดเลย อ๋อนี่ไงตรงเนี้ยปลดล็อก world ได้แล้ว สี่สิบ เค กด buy ไปแล้วปุ๊บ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  bye bye เจอกันโลกหน้านะทุกคนโอ้อย่างเท่ ว้าว นี่อะไรเนี่ย นี่มันตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้อลังการครับดูแล้วกำจัดมันไงเนี่ย โอ้มันยิงบีมมาใส่อย่าโดนมันเลยนะเนี่ย อะไรอะไรมันทำอะไร โอ้โห ทุบได้ปะ ทุบทุบนี่ โอ้โหมันเริ่มแคบขึ้นเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบเกือบเกือบ หลบตรงนี้ได้ปะ โอ้หลบได้ทุบ ปึ๊บ เอากลับไปเอากลับไป